Draconia Saga แจกจุกๆกลับมาเล่นใหม่ได้ของเพียบ มาพร้อมกับมังกรศึกตัวใหม่มังกรลมวินไรเดอร์อีโอล่าบอกเลยว่าตัวนี้โหดสุดๆ และพอกลี่ใหม่สาย attacker สุดน่ารัก อย่างน้องซูซูกะที่บอกเลยว่าใครที่อยากได้ค่า critical เกิน 75%เนี่ยน้องจัดให้ได้ และโหมด PVP ใหม่ที่ของรางวัลเนี่ยบอกเลยว่าเป็นศาสตราใหม่สุดเท่ พร้อม preview อาชีพใหม่ Dracomancer ได้รู้พร้อมกันท้ายคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ผมปอจากช่องปอติมิ่งนะครับ หายไปนานนะครับสำหรับเกม Draconia Saga เดี๋ยวนี้จะมาอัปเดตเกี่ยวกับ patch ใหม่นะครับของ Draconia Saga ว่าวันนี้เขามีอะไรกันบ้าง
เริ่มต้นสำหรับรางวัล login สุดเซอร์ไพรส์นะครับ มีแจกทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถุงขนม DR ซาลูไลท์หรือว่าหินอัปเกรดต่างๆนะครับซึ่งก็จะมีแจกต่อเนื่องเนี่ยไปถึงวันที่ 10 ธันวาเลยครับ และก็ยังมีกิจกรรมทับหน้ามังกรนะครับที่กลับมาให้เพื่อนๆได้เล่นกันอยู่เรื่อยๆนะครับซึ่งกิจกรรมนี้ก็ต้องเป็นกิจกรรมที่เราต้องช่วยกันภายในเซิร์ฟเวอร์นะครับซึ่งยิ่งเซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับทำเวลาได้เร็วนะครับและสามารถที่จะเคลียร์ได้ไกลเนี่ยตัวทรัพยากรตรงนี้นะครับก็จะได้เป็นทรัพยากรสำหรับเซิร์ฟเวอร์นั้นๆเลยครับซึ่งทำให้เซิร์ฟเวอร์นั้นเนี่ยเติบโตได้ไวขึ้น สามารถตีบอสโลกข้ามเซิร์ฟได้เก่งขึ้นด้วยครับตรงนี้ ซึ่งภายในโหมดนี้ก็ง่ายๆนะครับเพียงแค่เราจัดตี้ลงไป 4 คนนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็จะเป็น stage ที่มีบอสนะครับเกิดมา 1 ตัวนะครับซึ่งบอสเนี่ยก็จะเป็นบอสที่มีเงื่อนไขในการต้องทำเบรกนิดนึงนะครับโดยการจะต้องทำ damage ให้ถึงเกณฑ์ระดับหนึ่งนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยใครที่เล่นโหมดนี้นะครับเป็นประจำเนี่ยก็จะเริ่มรู้นะครับว่าเปิดตัวมาเนี่ยเราอาจจะใส่เป็นในส่วนของตัวศาสตราหรือ ulti ไปเลยนะครับเพื่อให้ตัวของบอสเนี่ยปลดในส่วนของตัว limit การเบรกนะครับเมื่อเราเบรกบอสได้เนี่ยเราก็สามารถที่จะปิดบอสได้ไวขึ้นครับผมและเมื่อบอสติดเบรกเนี่ยก็บอกได้เลยว่าเคลียร์กันได้แบบง่ายๆเลยครับแต่ว่าต้องห้ามประมาทนะเพราะว่าตัวบอสเนี่ยเองก็แรงเหมือนกันครับผมอาจจะเบ่งพลังใส่เราทีเดียวเนี่ยเราจะหายไปเลยก็ว่าได้ครับแต่ถ้าใครเล่นไม่ไหวนะครับหรือลงไม่ไหวเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับสามารถมารอเวลาตรงนี้นะครับให้มันหมดลงได้นะครับเมื่อเวลาหมดลงนะครับบอสจะถูก nerf ลงนะครับทำให้บอสเนี่ยอ่อนลงทำให้คนที่อยู่ระดับ BR ต่ำกว่านี้นะครับสามารถที่จะผ่านได้ง่ายขึ้นนะครับและอีกโหมดใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับในส่วนสนามดวลเดือดบอกเลยว่าโหมดนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่อยากจะเล่น PVP แบบเป็นทีมมากๆ เพราะว่าในโหมดนี้นะครับจะไม่สามารถใช้ ulti ศาสตราและมังกรศึกได้ คุณจะต้องใช้ skill 1 2 3 4 5 ล้วนๆนะครับเป็น skill พื้นฐานนะครับไม่สามารถใช้ ulti ได้เลย โดยการแข่งเนี่ยก็จะเก็บคะแนนเป็นสัปดาห์นะครับเก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะครับและผู้ชนะก็จะมีเพียงหนึ่งเดียวในขั้นสุดท้ายครับผมซึ่งของรางวัลเนี่ยก็จะได้เป็นถุงสุ่มนะครับซึ่งจะมีโอกาสออกเคียวดูดวิญญาณด้วยนะ เดี๋ยวจะมีให้ดูในคลิปนี้เลยว่าเคียวดูดวิญญาณเนี่ยโหดขนาดไหนนะครับ
แล้วมาดูในส่วนของมังกรศึกศาสตราแล้วก็พอกลี่กันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่พอกลี่ก่อนเลยพอกลี่ที่จะเข้ามาใน patch นี้นะครับก็คือน้องซูซูกะนั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นสาย attacker มาให้สุ่มในรูปแบบน้ำพุศักดิ์สิทธิ์แบบนี้นะครับ
แล้วก็มาพร้อมกับตู้น้องซูซูกะแบบนี้นะครับ ซึ่งตู้นี้นะครับก็จะเป็นตู้ rate นะครับพิเศษสำหรับน้องซูซูกะคนเดียวเลยนะ ไม่มีใครมาหารด้วยเลยนะ แล้วก็จะมาพร้อมกับตู้เก่านะครับกับน้องสวีตี้และน้องโอชิเนียนะครับผมแล้วเราก็ลองเปิดไปก่อนเลยหนึ่งที กดข้ามไปโอ้โหไม่เรียบร้อย
โดยคุณสมบัติหลักๆของน้องซูซูกะเนี่ยก็คือเขาจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มค่า critical นะครับ โดยปกติเนี่ย Draconia Saga นะครับค่า critical เราจะตันอยู่ที่ 75%นะครับ ซึ่งเมื่อเราใช้น้องซูซูกะเนี่ย skill สายใยของเขานะครับจะแปลงค่า critical ที่เป็นตัวเลขนะครับก็คือเป็นค่า critical ที่เราไม่เคยได้ใช้ประโยชน์จากมันเลยนะครับออกมาเป็นนะครับเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งตัวนี้เขาจะบวกทดให้หลังจาก 75%เพราะฉะนั้นน้องซูซูกะนะครับสามารถทำเพดาน critical ได้มากกว่า 75%เลยครับ ซึ่งก็จะคิดตามจำนวนค่า critical ของเราและค่าเปอร์เซ็นต์นะครับในส่วนของค่าทวีคิสำหรับผมแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปทำค่าทวีคิก็ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วค่า critical ของเราเนี่ยก็สามารถที่จะเพิ่มค่าคีที่ล้นจาก 75 มาได้เยอะพอสมควร อย่างตัวละครเนี้ยนะครับมีค่า critical อยู่ที่ 48,000นะครับก็จะได้เพิ่มอยู่ที่ 9.2%บวก 75%เนี่ยก็ 84%เข้าไปแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ายิง cri แบบรัวๆแทบจะไม่มีหลุดแบบ damage สีขาวเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งอีก skill หนึ่งของเขานะครับก็จะช่วยเรา heal ด้วยนะครับ ก็คือจะ heal ตาม MATK ของน้องนั่นเองนะครับ และอีกหนึ่ง skill ทีเด็ดเลยนะครับ ก็คือน้องซูซูกะเนี่ยเมื่อเราใส่นะครับและเราอัพไปอยู่ที่ 5 ดาวนะครับเขาจะช่วยเพิ่ม MATK ให้กับตัวของซูซูกะเองนะครับ 5,300 นะครับแล้วก็ตัว MATK อีก 5%นะครับแล้วก็บวก MATK ให้เราเนี่ยเป็นตัวเลขเลยนะครับไม่เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยอยู่ที่ 12,000 เลยก็ถือว่าเยอะมาก ได้รับ damage ลดลงอีกนะครับ 36%นะครับเป็นเวลาถึง 50 วินาทีด้วยกันครับ ซึ่ง skill นี้จะต้องให้น้องซูซูกะนะครับเขาตีไปเรื่อยๆนะครับซึ่ง passive นี้นะครับจะเป็นการทับซ้อนนะครับ stack เมื่อครบ 8 stack นะครับมันจะเกิด buff นะครับที่จะให้ในส่วนของตัว MATK ของน้องซูซูกะเนี่ย5,300นะครับแล้วเมื่อเขาเป็นสาย attacker เนี่ยเขาก็จะมี skill ในการทำ damage ต่างๆ ช่วยเราด้วยนะครับ อย่างเช่น skill เสียงทุ้มสมบูรณ์เนี่ยก็สามารถสร้าง damage ได้เยอะพอสมควรเหมือนกัน แล้วก็จะมี skill ที่แรงมากๆ อย่าง skill ฟรีสไตล์นะครับ skill นี้ก็โจมตีถึง 1,445 หน่วยเลย ใครที่เราไปลงบอสโลกเนี่ยก็จะช่วยเพิ่ม damage ให้กับเราได้มากขึ้นด้วยนะครับ แล้วเมื่อพอกลี่ตัวใหม่มาเนี่ยตัวเก่าก็เราไม่ได้ทิ้งนะครับ เราสามารถเอาตัวเก่านะครับไปสร้าง formation ได้อย่างตัวนี้นะครับก็คือ formation ที่คู่กับน้องสวีตี้และน้องโอชิเนียนะครับซึ่งเราก็จะไม่เสีย damage นะครับจาก buff ของตัวของสวีตี้แล้วก็เมื่อเราติด super cri เนี่ยเราก็ได้ ATK เพิ่มจากน้องโอชิเนียอีกนะครับซึ่งบอกเลยว่าไม่มีรักพี่เสียดายน้องนะครับไปกันทั้งครอบครัวก็สามารถที่จะยืนเป็นแผงหน้าแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ damage แบบตึงๆ มาดูในส่วนของมังกรศึกตัวใหม่กันบ้างบอกเลยว่าตัวนี้อย่างแรงนะครับวิลไรเดอร์อีโอราโดย skill เปิดตัวของเขาเนี่ยนะครับเขาก็จะปล่อยเป็นพายุหมุนไปแบบนี้นะครับซึ่งบอกเลยว่าแรงมากๆนะครับเดี๋ยวให้ดู damage นะนี่นะครับเพียงแค่หมุนดอกเดียวนะครับถึง 724 ล้านนะซึ่งต้องบอกว่าเป็น damage ที่แรงมากๆ ซึ่งถ้าเราเอา damage มาเทียบกับ Star Shimmer Cosmo ตัวนี้นะครับ ที่เป็นรุ่นพี่ที่มาก่อนเนี่ย ต้องบอกว่า skill เปิดตัวเนี่ย damage ห่างกันครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ แล้วมาดูในส่วนของการโจมตีธรรมดานะครับ การโจมตีธรรมดาของเขาเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับ แล้วก็จะเป็น AOE นะครับในช็อตสุดท้าย คล้ายๆกับตัวของ Nox Stella นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะยิงเป็นระยะไกลนะ ซึ่งจะมีความได้เปรียบอย่างมากนะครับในการ PVP ต่างๆเนาะแล้วก็ damage เนี่ยต้องบอกว่าดูเดือดมากๆครับ แรงมากครับ
มาดูในส่วนของศาสตราที่เป็นศาสตราเทียวดูดวิญญาณกันบ้างดีกว่าครับนี่ครับผมพอแปลงร่างออกมานะครับบอกเลยว่าเป็น damage AOE รอบตัวด้วยครับเวลาเรายิงเห็นไหมหรือว่าเวลาเราฟันเนี่ยมันจะมีAOE นะครับเป็นเหมือนเคียวนะครับรอบๆตัวแบบนี้นะครับแล้วก็ทำ damage ได้แรงมากๆครับแล้วก็วินาทีเริ่มต้นเนี่ยนะครับต้องบอกว่านานถึง 20 วิเลยถือว่าเป็นศาสตราที่แรงมากๆนะครับทำ
ครับ
damage ได้เยอะมากๆและที่สำคัญคือสามารถเอาไว้เคลียร์ monster ได้ดีมากๆครับซึ่ง damage DPS เนี่ยต้องบอกว่าน่าจะสูงที่สุดในบรรดาศาสตราที่มีทั้งหมดในเกม Draconia Saga ตอนนี้เลยก็ว่าได้ครับ
และ patch หน้านะครับจะมีอาชีพใหม่ที่หลายคนรอคอยอย่าง Darkromancer เดี๋ยวเราไปดู preview กันเบื้องต้นนะครับว่าอาชีพนี้จะเป็นยังไง และนี่คือทั้งหมดในการอัปเดตของ Draconia Saga ในครั้งนี้นะครับ ใครอยากโหลดมาเล่นด้วยกันนะครับ ลิงก์ description ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะกลับมาเล่นด้วยกันที่บ้านหลังนี้ได้เลยนะครับ ขอให้ทุกคนสนุกกับเกม Draconia Saga นะครับ